ว้าวแสงแดดยามเช้าสดชื่นจังเลยได้ที่นอนเหมาะเจาะจังเลยว้าวอ้าวใครวะเนี่ยอ้าวอ้าวขยับฉันไปไหนนะขยับไปไหน ฉันได้กินเยี่ยวใครวะอยู่บนโต๊ะเนี่ย นอนดีกว่าเหม็นเยี่ยวเมื่อยมาก ไอ้พวกฉันจะขุดหลุมกวนกันทำไมวะ นายนี่มันเกเรจริงๆเลยงานไม่ทำเลยมากวนคนอื่นมาขุดหลุมช่วยฉันเลยมาเลยมามามาขุดหลุมจะขี้ช่วยกันเลยเนี่ย กินอะไรวะ บอกอะไรตัวไหนเยี่ยวใส่ตรงนี้บอกฉันมา ฉันเปล่านะพวก นิ่งๆนะพวกเรา อย่าขยับตัวนะเดี๋ยวศัตรูมา ดูลาดราวข้างหลังให้ฉันด้วยเพื่อน จะพูดมากทำไมมาฉันบอกให้อยู่นิ่งๆเงียบๆฟังที่มันเสียงอะไรอ่ะ ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ก็ฟังก่อนฟังดีๆมีอะไรมาหรือเปล่าไม่เห็นมีเสียงอะไรมีแต่เสียงนี่ ตดอ่ะ เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ ตอนนี้มีโจรมาลูกพี่ มีศัตรูมาลูกพี่ ดูสิยังแอกหล่ออยู่เลย บอกให้ฉันมาเป็นบอดี้การ์ดให้ ฉันเตือนแล้วนะลูกพี่มัวแต่แอกหล่ออยู่เลยโจรมาลูกพี่
ไอ้ลูกน้องฉันมันมีอะไรวะ ทำไมเรียกนักหนาว่าคนกำลังแอคท่าหล่อๆอยู่เนี่ย
อากาศมันหนาวต้องติดกันไว้ใช่แล้วเราต้องติดกันไว้ช่วงนี้อากาศหนาวฉันเหม็นนายมากเลยพวกนายไม่อาบน้ำบ้างหรือไงวะเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรกัน
ใครวะไม่เรียกเลยพวกเรากำลังประชุมสุมหัวกันอยู่ว่าจะไปเล่นงานไอ้หมาตัวนั้นได้ยังไงที่มันลุมกัดเรา
จานใครจานมันนะพวกหมดแล้วอย่ามาแย่งกันของใครของมัน
ไอ้ไอ้ตัวดำๆนี่มาจากไหนมาฉันไม่อยากแบ่งนายฉันไม่ได้แบ่งนายนะมากินทำไมอ่ะไปไปไปแล้วไปไม่มีมารยาทเลย พวกแต่ก่อนปลาแถวนี้มันเยอะมากนะพวก
เยอะที่ไหนว่าตอนนี้ฉันหามาครึ่งวันแล้วยังไม่เจอปลาสักตัวเลย
หาไปเรื่อยๆพวกมันต้องทำแบบฉันนี่มันถึงจะเจอไอ้ปลาเนี่ย มันต้องใช้เวลาพวกความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ
ฉันสงสัยมากเลยการหาปลาของนายนี่มันหาแบบนี้เหรอวะเนี่ยสงสัยเทคนิคนายไม่ได้การ
ฉันบอกว่าจัดอาหารให้ฉันวางไว้บนโต๊ะแล้วฉันจะมากินดันเอามาวางไว้ตรงนี้ดูสิ สั่งการไม่ได้เรื่องเลยคนรับใช้นี่ เอามาเสียบไว้แบบนี้แล้วให้ฉันมากินแบบนี้ ไม่ไหวเลยต้องเปลี่ยนคนรับใช้แล้วมั้งเนี่ย
มากินกับฉันได้เลยพวก สองคนเราลาบปากแล้ววันนี้
ฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วพวกกินขอกินด้วยเหลือรสชาติไม่ไหว
อ้าวแล้วมาขอกินแล้วไปไปไหนแล้ววะ มาอิ่มเร็วจังเลย
ขอโทษด้วยพวกรสชาติไม่ได้การเลยฉันไม่ไหวนายกินเลยดีกว่าคนเดียว
ได้อาบน้ำสักหน่อยมันสดชื่นจังเลยพวก
ฉันก็รู้สึกเหมือนกันสดชื่นมากเลยแช่นานๆหน่อยนะเพื่อนนายเหม็นมาก
ตอนนี้ฉันรู้สึกลายตามากเลย เหมือนฉันพวกลายตามากเลย
ไม่รู้แก๊งไหนเป็นแก๊งไหนสีไหนเป็นสีไหนมารวมตัวกันวันนี้ฉันงงเลยแหละตาลายเลยเหรอ
โอ้ยรวมตัวกันได้แล้วแยกสีด้วยสีใครสีมันไม่ใช่ลอยไปปนกันแบบนั้น วุ่นวายมากเลยนัดประชุมวันเดียวนี้ไม่เป็นระเบียบเลย ปวดหัวมากเลยไม่รู้สีไหนเป็นสีไหนทำไงวะเนี่ย การจะลอยต้องลอยไปให้ถูกทิศถูกทางนะพวกไม่ใช่มาลอยสวนจราจรแบบนี้ ไอ้มีอะไรใช่เปล่า ไม่จะล้อเล่นนี้ดีกว่า
อาหารใครเอามาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย รสชาติรสชาติมันโอเคเลยกินได้ไหมเนี่ยจะมีใครมาเห็นไหมเนี่ยหิวมากเลยอาหารใครวะมาวางไว้ตรงนี้ กินเลยดีกว่าเอ้ยว้าว รสชาติเราโอ้ยมีแครอทด้วยว้าวสุดยอดมากเลยต้องรีบกินรีบไปรีบกินให้ไวว่าแต่อาหารนี่หวังว่าจะเออเขาจะไม่ใส่ยาเบื่อหนูไว้นะไม่งั้นฉันตายเดี้ยงเลย เฮ้ยมีอะไรกับฉันหรือเปล่าฮะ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  จ้องหน้าไม่ไม่เคยเห็นคนหล่อได้ยังไง ฮะไม่เคยเห็นแล้วคนหล่อจ้องหน้า
เบื่อไอ้ตัวนั้นหลงความหล่อตัวเองหล่อที่ไหนวะรับไม่ไหวเลยจะอ้วกนี้ดีกว่าเอ้ยฉันลอยมาดีๆมันกัดฉันทำไมวะ ฉันจะผ่านไปทางนี้ไม่อยากให้นายผ่านไปทางนี้แต่มีอะไรหรือเปล่าฉันนักเลงนักเลงเต่า อย่าสนใจอะไรพวกเราลอยไปของเราดีกว่าไอ้นั่นมันชอบหาเรื่อง
ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ อย่าไปวุ่นวายมันดีกว่า เดี๋ยวอดใจไม่ไหว เดี๋ยวโมโหเปล่าๆเดี๋ยวไม่เรื่อง
เจอกันอีกแล้ว ลอยกวนฉันทำไมไปไกลๆเลยไปเบียดอยู่ได้
พวกเรานี่มันสวยงามกันจังเลยพวก ว้าวสีแดงสีทองสีเหลือง สีนี่มันก็โอเคแต่ฉันไม่ชอบปากนายเลยพวกไม่รู้จะปากกว้างไปไหนเวลากินนี่โอ้โหแบบดูดเอาเลยอ่ะเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยฉันไม่ทันเลย
จะลอยโชว์ความสวยต้องรู้จักกฎจราจรด้วยค่ะเอาอายใครมาถ่ายเนี่ยโอ๊ยอายจังเลยหนีดีกว่า